หวัดนครราชสีมาค่ะโคกสูง10 บาทปี2541ส่งมาทั้งสิ้นนะคะโอ้เหรียญนี้เยินจังเลยแต่โอเคไม่เป็นไร5 เหรียญค่ะ นะคะป้านาถบอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเหรียญป้านาถทำไป2เรทราคาถ้าเหรียญสวยนะป้านาถก็ให้80แต่ถ้าเหรียญชำรุดนะคะดูสิเขาบิ่นเนาะ ค่ะ แบบนี้เหรียญนี้ก็จะให้60แต่ได้เหรียญเขาเหรียญยังใหม่อยู่เลยแต่เขาบิ่น ค่ะเหรียญ10 บาทปี2541นะคะป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ60 ถึง 80 บาทค่ะ60 ถึง 80 บาทถ้าเหรียญปกตินะคะ ไม่ชำรุดนะคะก็ให้80แต่ถ้าเหรียญชำรุดแบบเมื่อกี้นะคะป้านาถก็ปัดลงไปเหลือ60เพราะขายไม่ได้อยู่แล้วค่ะ มาดูเหรียญอื่นมีเหรียญอะไรที่รับซื้ออีก และราคาถ้าเหรียญนี้นะคะเหรียญ10 บาทเหรียญ5 บาท ขออภัยเหรียญ1 บาทปี เหรียญ1 บาทพศ1 บาทตาแผ่นดิน2505ที่เป็นแยกออกมา2 เหรียญนี่คือเขาชำรุดค่ะ นะคะ2 เหรียญนี้ชำรุดได้1 บาทอันนี้คือได้4 บาทโอ้ชำรุดทั้งนั้นเลยอ่ะ มันขายไม่ได้เนาะ ค่ะ ป้านาก็พยายามบอกตลอดเนาะว่า ชำรุดไม่รับซื้อนะเพราะชำรุดแล้วขายต่อไม่ได้ค่ะนะคะป้านาก็จะรับเฉพาะที่ขายต่อได้นะต้องเข้าใจเนาะเหรียญอะไรที่ขายต่อไม่ได้ก็จะไม่รับ รับซื้อมาขายไม่ได้นะคะ นี่จะเป็นเหรียญครุฑ10 บาท2 สีรับซื้อเหรียญละ80 บาทเหรียญครุฑ17รับซื้อเหรียญละ20 บาท ครุฑ เฉียงรับซื้อเหรียญละ10 บาทครุฑเฉียงจะมี22และ20นะคะรับซื้อเหรียญละ10 บาทต้องพูดเลยว่า10 บาทเพราะต่อไปนี้นะคะป้านาถเริ่มปรับราคา นะคะ10 บาทนะคะเหรียญนี้ค่ะเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงค่ะเหรียญ5 บาทครุฑเฉียงจะมี2 พ.ศ.เห็นไหมคะ25 20 2522ราคาเดียวกันค่ะรับซื้อนะคะ2522และ2520รับซื้อในราคาเหรียญละ10 บาทเท่ากันค่ะครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ10 บาท2 พ.ศ.เขามี24ด้วยนะคะทุกคนลองไปดูนะคะเผื่อจะมีเผื่อจะฟุกเจอค่ะ2524ราคาแพงอยู่นะราคาหลักหมื่นนะคะ2524เผื่อนะคะบอกให้รู้ว่ามีเหรียญนี้ด้วยนะคะเผื่อเจอว่า24เดี๋ยวถ้าท่านเจอ24โดยที่ไม่มีข้อมูลเดี๋ยวท่านจะคิดว่าเอ้ยเหรียญนี้ ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะมีค่ะมีแล้วได้ราคาด้วยนะคะรับซื้อราคาสูงด้วยค่ะ